สวัสดีครับคุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดร.สมนึก นนธิจันทร์ต่อเป็น คลิป ที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องภูมิสังคมนะครับวันนี้ก็อยากจะ มาเสริมความรอบรู้ให้เห็นภาพซะก่อนว่า กรอบการ สอบเนี่ยของ ครูผู้ช่วยกรณีพิเศษเนี่ย ความรอบรู้นะครับที่มันเป็นกรอบกว้างหน่อยแล้วก็ค่อยมาเป็นความประพฤติเกี่ยวกับ ความรู้แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการประพฤติการปฏิบัติในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับวันนี้มากรอบความรอบรู้ก่อนนะครับกรอบความรอบรู้เป็นส่วน concept สำคัญนะครับเป็นส่วนที่เป็นความคิดรวบยอดด้านการศึกษาที่ที่เราจะต้องเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ภูมิสังคมที่พูดกันเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมาต่อด้วย คำว่า <coughs> หลักสูตรสถานศึกษานะครับคือหลักสูตรของ โรงเรียนที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับเป็น ถ้าที่เราจะพูดกันว่าหลักสูตรการศึกษาคืออะไรก็คือมวลประสบการณ์ที่จัดให้โรงเรียนนั่นแหละนะครับแต่ว่าจัดให้ผู้เรียนนั่นแหละนะครับโดยเป้าหมายอยู่ที่ผู้เรียนเรียกว่า demand side เนี่ยคือ เขาเรียกว่ามวลประสบการณ์ที่จะจัดให้กับผู้เรียนแต่ว่าคำว่าหลักสูตรเนี่ยนะครับ โดยโดยภาพ มันก็คือเป้าหมายการจัดการศึกษาอันหนึ่งเป้าหมายนี้ก็มันก็อยู่ถูกครอบโดยภูมิสังคมหรือว่าภูมิศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์การศึกษาเหมือนกันเหมือนกันนะครับมันเชื่อมโยงกันมาเพราะนั้นแม้จะใช้คำว่าหลักสูตรคือมวลประสบการณ์ที่จัดให้ผู้เรียนแต่ว่ามวลประสบการณ์นั้น ในลักษณะหนึ่งก็จะเป็นเครื่องมือหลักในการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นอาจจะเป็นรายวิชาหรือเป็นใหม่ๆก็ตัวใหม่นี้ก็จะเป็นรายสมรรถนะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวหลักสูตรเนี่ยนะครับเป็นตัวสำคัญที่สุด นะครับเรียกว่าถ้าเป็น ถนนก็ เป็นอ่าเรียกว่าเป็นถนนที่ เป็นทางเดินหลักของการจัดการเรียนการสอนนั่นเองเพราะฉะนั้นหลักสูตรคือกรอบการจัดการด้านวิชาการในโรงเรียนเพราะฉะนั้นหัวใจของ การจัดการคุณภาพการศึกษานี่อยู่ที่หลักสูตรนะครับคือตัวทิศทางการจัดการศึกษาทีนี้หลักสูตรที่เราใช้กันอยู่ นะครับเป็นหลักสูตรของสถานศึกษาของแต่ละสถานศึกษาแต่หลักสูตรสถานศึกษาแต่ละสถานศึกษานี้จะต้อง มาจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับของ ตามกฎหมายก็คือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย ที่กฎหมายตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติกำหนดให้เป็นผู้ กำหนดหรือเป็นผู้ ทำ นะครับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้นมาเพื่อเพื่อเป็นกรอบสาระหรือเป็นกรอบ ความต้องการก็คือเป็นกรอบเป้าหมายนั่นแหละพูดง่ายๆก็ของระดับประเทศนะครับเพื่อที่จะให้ เป็นภูมิสังคมหนึ่ง สำหรับ สถานศึกษาเอาไป หรือนำไปเป็นองค์ประกอบในการกำหนด หลักสูตรของตัวเองตามภูมิสังคมหรือบริบทการศึกษาของแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่นะครับก็คือให้อยู่ในกรอบที่จะตรงกับสภาพผู้เรียนสังคมวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตร โดยภาพมันถึงเป็นมวลประสบการณ์ที่จัดให้นะครับแล้วก็ให้สิทธิ์ สถานศึกษาเป็นคนกำหนดหลักสูตรเองนะครับ หลักสูตรของตัวเองนะครับโดยใช้กรอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นต้นไปนะครับคือหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเป็นตัว เรียกว่าเป็นกรอบระดับประเทศแล้วเราก็มาแยกย่อยเป็นภูมิสังคมของเราตามวัฒนธรรมสังคมของเราซึ่ง ตรงนี้แหละนะครับในการกำหนดหรือการจัดทำหลักสูตร ก็จะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือ ครูผู้ที่เรียนรู้เรื่องการทำหลักสูตรมานะครับมีผู้บริหารมีครูมีผู้ปกครองรวมทั้งนักวิชาการหรือว่า ในในท้องถิ่นใหม่เนี่ยเขาจะเรียกเป็นประชาสังคม เป็นผู้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนะครับหลักสูตรสถานศึกษาเพราะนั้นหลักสูตรเนี่ยไม่ใช่เฉพาะครูในโรงเรียนทำนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับภูมิสังคม เราจึงให้บุคลากรภายนอกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้านการศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดจึงจะเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าอยู่ในกรอบหรือความหมายที่สมบูรณ์นะครับ อันนั้นนะครับ <coughs> ท่านที่จะสอบ นะครับ บริบทการศึกษาตัวที่สำคัญเรื่องหลักสูตรเนี่ยนะครับก็ก็มีกรอบที่สำคัญที่ที่ให้มาสองส่วนแล้วก็คือภูมิสังคมกับหลักสูตรสถานศึกษานะครับเพราะฉะนั้น ก็เข้าใจให้ถูกต้องนะครับเรามีส่วนเกี่ยวข้องมาตั้งแต่เป็น ครู จ้างหรือเป็นพนักงานราชการตำแหน่งครูเนี่ยก็ได้ทำตัวนี้อยู่แล้วซึ่งตัวหลักสูตรมันจะพูดออกมาทั้งกรอบเนื้อหาวัตถุประสงค์สาระนะครับการเรียนรู้และการวัดผลประเมินผลในตัวนะครับตัวหลักสูตรของสถานศึกษาเป็นผู้กำหนดเพราะนั้นครูไปเขียนทำเองไม่ได้นะครับหลักสูตรต้องเอามาจากสถานศึกษามาคิดขึ้นใหม่ไม่ได้ ตัวที่ คิดขึ้นมาได้ก็คือคิดร่วมกันระหว่างองค์ประกอบที่ผมพูดไปแล้วทั้งทั้งโรงเรียนแล้วก็ภูมิสังคมนะครับเพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอันนี้ก็คือ ที่มาของหลักสูตรสถานศึกษานะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เข้าใจว่าหลักสูตรสถานศึกษานั้นไม่ใช่เป็นหน้าที่ของครูอย่างเดียวนะครับสมัยใหม่เป็นภูมิสังคม แล้วก็เป็นองค์ประกอบที่จะต้องใช้ร่วมกันระหว่าง โรงเรียนกับท้องถิ่นนะครับเรียกว่าภูมิสังคมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งของการจัดการศึกษาเป็นความรอบรู้ที่ควรจะมี concept สำคัญสำหรับคนที่จะสอบนะครับในคลิปหน้าเราก็จะมา take วิชาเรื่องความรอบรู้อีกสักหน่อยนะเรื่อง active learning คืออะไรคือยังไงใช้ยังไงนะครับจึงอะไรคือ active learning ที่พูดกันไปใน ในเรียกว่าในสังคมทั่วไปนี่แหละนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มติวแบบปิดของเราใน เพจนี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับมีข้อซักถามอะไรท้ายนี้เราก็จะขึ้นเนื้อหาขึ้น ข้อมูลการติดต่อนะครับให้ทุกท่านได้ รีบเข้าไปศึกษาเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดแล้วก็ไม่อยากที่จะให้อ้ำอึ้งอะไรอีกต่อไปนะครับราคาก็แสนถูก นะครับเพราะว่าอย่างเราเข้าใจกันในสถานการณ์นี้พวกเราก็ยังไม่มีรายได้มากเพียงพอที่จะเสียเงิน สามสี่ พันอบรม นั่นนี่มากมายนะครับอันนี้ไม่ถึงพันน่าจะไม่ถึงห้าร้อยนะครับเดี๋ยวดูว่า ในรอบนี้จะกำหนดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรากำหนดมาทุกระดับราคาแล้วก็มีผู้เข้าสนใจมา ก็เป็นแสนนะครับแต่ว่าเวลาเข้าเรียนรู้จริงก็น่าจะหลักหมื่นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นยังต้อนรับได้อีกทุกคนตลอดเวลาจนถึงวันสอบนะครับดูได้กี่รอบตามความ เรียกว่าสมัครใจหรือความพร้อมของคนที่จะเรียนนะครับวันนี้ดร.สมนึกก็จะขอคุยเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ